เอ้า3 4 ดืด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 แต่ถ้าใครดู ดาว TikTok ตัวตึงนะท่านี้ก็เนี่ยของเขาจริงๆนะฮะ เราก็เลียนแบบเขาไม่รู้จะได้ แต่ดูแล้วสนุกนะครับสนุกนะครับ แต่คนอย่างนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับก็สวัสดีครับนะฮะ มิตรรักแฟนเพจช่องสารแนซอกแซก Channel นะครับวันนี้ผมก็ได้กล่องพัสดุมาจากของ คุณบุญชูนะครับนะ ก็ส่งมาตั้งนานแล้วหลายวันแล้วล่ะผมเพิ่งยังว่างทำ ว่างจะทำให้นะครับแล้วก็ เคยส่งมาให้ ช่วงแรกๆนะครับคลิปแรกๆที่ผมเริ่มหัดตรวจก็ตอนนี้แหละครับที่ก็เสียสตุ้งสตางค์ไปก็สุดท้ายผมก็ส่งของคืนครับไม่ได้เก็บไว้นะเพื่อความสบายใจของผมนะครับ นะฮะ ก็อยากรู้แล้วก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็เราก็ผมก็ได้แกะมาเรียบร้อยแล้วครับนะครับ ก็มาดูนะครับว่ามีในกล่องนี้มีอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็มีนะในกล่องนี้ก็มี พระของฝากนะครับของฝาก โอเคก็ขอบคุณมากของฝากนะครับไม่มี ค่าส่งกลับนะครับก็ต้องรอไปแล้วกันนะครับ โน่นนะครับ ผมจะส่งกลับให้อีกทีก็สิ้นเดือนละกันเนาะควักเนื้ออีกแล้ว โอเคนะครับคือไม่อยากเก็บไว้นะฮะเพราะว่าเก็บแล้วเดี๋ยวมีปัญหานะครับ นะฮะเกิดเขา นะดูแล้วก็ หินทั่วไปนะตรวจแทบจะบ่อยบ่อยมากนะฮะนะ อันนี้ก็เป็นไม่ใช่ทับทิมนะครับเจ้าของบอกว่าทับทิมนะไม่ใช่นะครับนี่เป็น jasper นะครับ ส่วนนี้เป็นพวก cat's eye นะพวก cat's eye นะครับ cat's eye นะตัวนี้นะครับตัวนี้ เนี่ยฮะน่าจะเป็นนี่จะเป็นพวกคอสน้ำเนื้อคอสนะเนื้อคอส เนื้อหยกนี่ครับเป็นพวกคอสเนื้อหยก นะอันนี้ก็เป็นพวก ตะกอนหินกลุ่มตะกอนนะครับตะกอน ทรายนะครับจะกลายเป็นทรายแล้วนะครับอายุเขาใกล้จะสลายแล้ววนกลับไปใหม่นะครับ นะจะเป็นทรายแล้วนะครับ เนี่ยครับพอเขาเริ่มเปื่อย มากๆนะครับก็ คืออายุนะฮะอายุก็จะเสื่อมสภาพลงนะครับ นะฮะ แล้วก็ไปดู การตรวจแล้วกันแล้วเนาะ แล้วค่อยไปสรุปนะครับ นะครับช่วงที่รอก็ มาดูนะครับ รอเครื่องนะครับ ก็ส่งมาละส่งพระ มาให้นะครับ ไม่รู้จะหักหรือเปล่า <laughs> นะครับ เอ๊อะไรเนาะ โอ้โห ขุนแผนนะครับ นี่มียันด้วยนะครับมียันด้วย โอ้โหนะครับจะได้มีเสน่ห์ครับ อ่ะเครื่องมาพอดี นะครับ ดึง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 เลยครับ นะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลย ไม่ลงนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว เราก็มาดูพระกันก่อนนะครับ ที่เราก็เลือกกระจุยกระจายเลยนะครับ โอ้โหนะครับพระสมเด็จนะครับ โอ้โหโดนกระแทกน่าจะบินมานะ นะครับนั่นจะเป็น พระใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ดูไม่เป็นหรอกครับนะพระ ครับ แล้วแต่จะให้มานะครับให้มาก็รับไว้นะครับ ให้ด้วยใจแล้วก็รับด้วยใจนะครับ โอ้โห สุดรอเลยนะฮะ นาคปกอะไรเนี่ย จตุคามนะน่าจะเป็นจตุคามเนาะ โอเค นะครับก็ชื่นชม ของฝากเรียบร้อยแล้วก็มา ทำงานต่อแล้วกันนะครับมันก็ปาไป 3-4 นาทีแล้ว อ่ะ นะฮะอันนี้ก็เป็นนะครับ พูดง่ายๆก็คือผมดูแล้วเนี่ยเป็นทรายกรวดทรายนะครับผมจิ้มให้ดูเลย นะครับ นะจะขึ้นแต่มันจะขึ้นพวกหินพวกนี้มันจะขึ้นถึงแค่ทัวมารีนนะครับ แล้วก็ไปโนนเลยครับได้แค่นี้นะครับ เต็มที่ได้แค่นี้แค่นี้นะครับ แต่ผมจิ้มหินมากๆเนี่ยครับเครื่องผมเนี่ยจะพังนะครับมันจะพัง จิ้มให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับ อ่ะอันนี้ที่ยิบยิบยับยับนะครับนะครับ เป็นพวกทราย นะครับ คอร์สเศษคอร์สเนี่ยครับเป็นเศษคอร์สเนี่ยครับ นะฮะนี่ ที่เขาไปทำเป็นแก้วนะครับนะครับ พวกหินนี้ก็ขึ้นมาอยู่นี่ครับระดับนี้ เนาะจิ้มไว้นะจิ้มไว้ ถ้าไม่จิ้มนี่ เข็มจะตกไปที่แก้วนะครับ นะทุกก้อนที่ผมจิ้มนะครับ นะอันนี้ก็จิ้มไว้นะครับตัวนี้ก็เป็นแก้วนะครับ มีเศษแก้วด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้น นะขึ้นค่าแก้วค่าอะไรธรรมดานะครับ เปิดเร็วเลยนะครับ จะได้หายห่วงสักทีนะครับ นะฮะ มันไม่ใช่หินไม่ใช่เพชรไม่ใช่พลอยมันเป็นหินธรรมดาเนี่ยครับหินธรรมดาพบเจอได้ง่ายนะครับ นะฮะต้องเวลาหาหินหาอะไรต้องมีสติหน่อยครับมีความรู้เยอะๆนะครับ ดูว่าเขาหาแร่หาอะไรที่มันมีราคานะครับและอย่าไปเชื่อเขาว่าราคา10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านอะไรครับมันเป็นการเมคสร้างขึ้นมาได้นะครับผมจะตั้งราคาผมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เป็นช่องของผมนะครับ นี่คืออธิบายนะครับ เขาบางทีบางคนไม่รู้ขาย20 30 ล้านมันไม่มีใครขายกันหรอกนอกจากคนจะมาขอเสนอซื้อคุณอ่ะนั่นคุณขายได้ นะครับคุณจะตั้งราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้คือให้ความรู้นะครับ มันก็ต้องพอใจผู้ซื้อผู้ขายนะครับ มันเป็นการที่ตั้งราคานะฮะอันนี้เป็นขึ้นเป็นหยกนะครับหยกใสนะครับผม เครื่องขึ้นมายังไงผมก็ว่าไปตามเครื่องนะครับนะทั้งที่ผมรู้ว่ามันเป็น หินชนิดอะไรนะฮะ นะมันขึ้นมาผมก็ให้ไปตามสภาพนะครับ นะครับกรีนะครับ นะครับนี่ แทกขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ขึ้นอมาทิสนะครับขึ้นมาเป็นหยกพวกปีนิวนะครับ ทีเนี้ย นะครับ ครับอยู่ตัวมารีนนะครับอยู่ตัวมารีน เป็นพวกคอร์สพวก พลอยอ่อนเนื้ออ่อนนะครับเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้เราก็มาหา ต้องมีกล้องมาหาแร่อีกทีว่า มวลสารพวกนี้มันอยู่มันคืออะไรนะครับ อันนี้ก็ดูคร่าวๆคร่าวๆของค่าความแข็งว่ามันอยู่ในกลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะแล้วก็มาดู ตัวนี้ผมมันเป็น red jasper นะครับ ขึ้นมาทางหยกเลยล่ะนะครับ โอเค นะครับมีเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวนะครับ จะไปทำแหวนทำอะไรได้นะครับตัวนี้นะครับผมว่า เป็น ดูดีกว่านะครับเป็นเนื้อนุ่มนะครับอันนี้ผมจะให้ดูนะครับ รอยชนิดหนึ่ง นะฮะ ถามว่า ตัวนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะขึ้น มาหยกเลยนะครับ แต่กับตัวเนี้ยอ่ะนะครับ สีอย่างเงี้ยนะฮะขึ้น ยื่นขึ้นมาเนี่ยสเปนิวหยกเนี่ยอยู่เนี้ย ถามว่า คุณจะให้ราคาตัวไหนอ่ะ นะครับ ราคาไหน อ่ะ ตัวไหนมีราคา ตัวไหนไม่มีราคานะครับ อ่ะเทียบทั้งที่ว่าฐานค่าขึ้นเหมือนกัน นะครับ นะฮะ พอจะแยกนะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้คุณจะเลือกซื้ออะไร นะครับอันนี้ผมก็ว่าเป็นหยกเย็นนะครับเนี่ยแต่นี่ไม่มีความเย็นนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมานี่เจไดเลยนะครับ เป็นเนื้อแก้วนะครับเป็นเนื้อแก้วครับ คือผมอยากแยกให้เห็นนะครับ ไม่ได้เอามาแบบ เอาชนะอะไรหรอกครับคือเวลาหินมีค่าหินมีค่าคือเป็นหินแบบนี้นะครับหินนี้ หินมีค่าเป็นหินแบบนี้ คอมเมนต์ นี่คือหินที่มีค่านะครับหินมีค่า นะครับ ก้อนเดียวเปลี่ยนชีวิตหมายถึงว่าคุณภาพของเขานี่มันสุดแล้ว ดีกว่าก้อนอื่นนะครับนั่นจึงจะ แต่ทั่วๆไปก็คือตามราคาหลักนะครับก็คือเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ไปสรุปกันเลยนะครับ
อันนี้ผมก็รีบมาทำให้ อาเซอร์นะครับ บุญชูครับ ธรรมะหลังเขา ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วครับ หินนี้มันไม่ใช่ทับทิมนะครับมันเป็นพวก jasper พวกหยกเจดะพวกหยกพวกอะไรเงี้ยเป็น สีแดงนะครับนะเป็น พูดง่ายก็เป็น red jasper นะครับ jasper นะครับเนื้อยังเนื้อเป็นพวกไขมันนะครับเป็นแทรก สีขาวก็แทรกก็เป็นลายสวยสวยดีนะครับ ไม่สากนิ้วไม่สากผิวนะครับถ้าเป็นจัดเป็นเครื่องประดับอัญมณีได้ แล้วก็ขอบคุณนะครับพระสมเด็จนะครับแล้วก็ อะไรนะขุนแผนนะครับพระขุนแผนแล้วก็ นะครับ องค์จตุคามรามเทพนะครับที่มาให้ก็ ขอบคุณมากแล้วก็ผมก็ ไม่มีอะไรจะฝากแล้วก็ ครับก็ตามกติกานะครับก็ คือผมเคยส่งให้ไปเขานะครับส่งออกค่าส่งออกค่าอะไรให้เรียบร้อย แต่ก็คือทีนี้ ถ้าก็ตามกติกานะครับเดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะเอาเป็นตัวอย่างครับส่งมาแล้วก็ เราไม่มีค่าตรวจไม่มีค่าส่งกลับแล้วผมก็ควักเนื้อ ตัวเองอีกกลับมาเป็น วงโคจรอีกเป็นวงโคจรอุบาทอีกเหมือนเดิมนะครับคือผมก็ลงทุนทำให้ทุกอย่างขอบคุณแล้วนะครับคือผมอยาก อันเนี้ย ส่งมาส่งพระมานะครับส่งพระมาให้อันนี้ ก็ตามกติกานะครับ เดี๋ยวว่าผมใจดำนะครับผมก็มีของขวัญฝากไปให้นะครับแต่ทีนี้ผมไม่ส่งกลับนะครับที่ไม่ส่งกลับเพราะว่าคุณไม่ทำการกติกาในการส่งกลับนะครับคุณจะส่งมา100ก็ได้ส่งมาเลยขอให้มีค่าส่งกลับผมนะครับยินดีส่งกลับให้ไม่งั้นคนอื่นเขาจะส่งมานะครับมันก็เป็นตัวอย่างนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ช่วยนะครับผมก็ช่วยแล้วผมก็ตรวจแล้วนะครับ คือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะครับ แล้วก็ พอส่งมาปุ๊บทำไมผมไม่อยากตรวจไม่อะไรไม่ใช่ไม่อยากตรวจผม ไม่มีเวลาว่างนะครับนะไม่มีเวลาว่างจริงๆแล้วก็ คือความรู้สึกของผมแบบ เฮ้ย เรา โดนเอาเปรียบ หรือเราได้เปรียบกันแน่นะครับแต่ทุกครั้งที่ทำแล้วผมทำด้วยความจริงใจไม่ว่าคุณจะเอาเปรียบหรือไม่เอาเปรียบนะครับผมก็ทำด้วยความจริงใจเสมอนะครับแต่ก็คือทำตามกติกานะครับเพราะเป็นเรื่องดีครับ นะ หนึ่งผมจะได้มีกำลังใจในการทำนะครับบอกได้เลยว่า ผมเวลาผมทำแล้วผมควักตังค์ควักทุนควักอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นคนรวยไม่อะไรมากมายนะครับผมเพียงเนี่ยอยากให้คุณเข้าใจว่าเวลาคุณเดินทางไปตรวจกรมทรัพยากรเวลาคุณเดินทางไปนู่นตรงนี้คุณถามผมถามว่า พวกคุณต้องเสียเงินเสียทองเงินไปเท่าไหร่นะครับตรวจครับผมให้มั่นใจก่อนเช็คให้ผมให้ดีก่อนมันสมควรแล้วไปตรวจนะครับคุ้มค่านะครับเขาไม่ได้ตรวจแบบผมนะไม่ได้ตรวจเป็นชิ้นถ้ากรมทรัพยากรเขาก็ดูให้นะครับดูให้แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันจะถูกหน่อยครับ ค่าเดินทางคุณก็ต้องรอ รอแน่นอนแหละนะครับค่าส่งกลับเขาก็ไม่ได้ส่งกลับให้คุณนะครับเพราะคนเขาดูเยอะครับคุณต้องต่อคิวหลายๆวัน ครับ แล้วส่วนที่ไป อย่างสมมุติว่าเอกชนถ้าคุณไปตรวจนะคุณโดนเลยนะครับก้อนละเขานับเป็นก้อนและเป็นชิ้นนะครับจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะมีใบเตยให้ใบตรวจให้นะครับตอนนี้ผ่านในการตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคุณตรวจกี่เม็ดนะครับแล้วมันใช่หรือไม่ใช่นะครับผมก็กลับมาด้วยความ รู้สึกนะครับผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับใครจะขอที่อยู่ไปตรวจผมก็ให้ที่อยู่นะครับแล้วผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียจากร้านที่ไหนที่ผมแนะนำเลยสักที่นะครับ คือผมแนะนำให้ก็คือ ความสมัครใจนะครับนะแต่ถ้าตรวจกับผมก็คือทำตามกติกานะครับนะค่าตรวจของผมนะครับอยู่ที่500 บาทนะครับใครว่าคุ้มก็จะว่าคุ้มก็คุ้มมากนะผมว่าสำหรับผมก็คุ้มนะครับแต่ผมยังไม่มีใบเตยนะครับ นะแล้วหลายท่านก็ กลับไป ผมก็มั่นใจนะครับที่ดูคลิปของผมครับเพราะหลายท่านได้ความรู้ได้กลับไปแล้วก็ได้ไปเจอได้ไปพบสังคมนะครับผมคือทางผ่านของพวกท่านนะครับก็อยากทำให้ ประทับใจนะครับสามารถคุยกับผมได้ผมเป็นพี่เลี้ยงให้ดูตลอดครับจนกว่าคุณจะเก่งยังได้ครับตอบช้าตอบเร็วหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะจ๊ะนะครับ โอเค ขอบคุณครับบ๊ายบาย